นะครับ โอเคห้องนี้อุ่นหนู
สวัสดีครับ
วันนี้นะคุณสัญญาแล้วเป็นสัญญาไหม
อืมอะไรฮะ ฮะ
เออ
หายหนาวแล้วฮะห้องผมหนาวมาก
หนาวมากใช่ไหม อันนี้ก็ใช้
มือเย็นมาก หนาว ใช่ครับก็ตอนเช้าเราก็มาซ้อมกันตั้งแต่เช้าเลยครับมา
อืม
blocking มาแล้วก็มา run through ครับแล้วก็เมื่อกี้มี
fansign ครับผม
fansign ไปแล้วครับเรียบร้อย
ถ่ายรูปกับแฟนคลับด้วยก็ถือว่าเป็นกิจกรรมของทาง The Face Shop ที่เหมือนแบบเป็น pre แบบว่า Merry Christmas กัน and Happy New Year นะครับผมก็รู้สึกว่าต้องขอบคุณทาง The Face Shop ซึ่ง มันเป็นเหมือนอารมณ์เหมือนแบบแฟนมีตคอนเสิร์ตเล็กๆเนาะหนูเนาะใช่
ก็ลงแบบมินิคอนเสิร์ตครับแต่ก็ไม่มินินะครับ
ใช่
ก็
เยอะ
พอมาเห็น
แฟนๆก็มาเยอะเหมือนกันครับ
จริง ก็ไม่มีคนเยอะ
ใช่ครับแฟนๆมาเยอะมากเลย
เตรียมอะไรมอบแบบเซอร์ไพรส์ให้กับแบบแฟนๆครับคริสต์มาส
โอ้โห
โหจริงๆมีที่เซอร์ไพรส์
เฟสช็อป
มีที่เซอร์ไพรส์แบบเซอร์ไพรส์
อะไรเยอะอยู่นะ
มากๆครับ
ตัวเราเองด้วย
เออ
อืมใช่ครับ
ตั้งแต่คุยกับทาง The Face Shop
อืม
ครับ
เป็นอะไรที่ไม่เคยทำมาก่อนครับไม่เคยเลยแล้วก็อยากทำมานานมากๆแล้วครับ
อะไร
ใช่
ใช่
อ่ะตื่นเต้น
ของหนูนะ
อยากรู้
อันนี้ออกเมื่อไหร่เนี่ยครับ
ออกเลยเนี่ย
อ๋อออกเลยยังบอกไม่ได้ <laughs>
เอาถ้าออกเลยยังบอกไม่ได้
ต้องออกเลยยังบอกไม่ได้ <laughs> ต้องรอครับอีกแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ได้ดูแล้ว
ไลฟ์สดแล้วเลย อืม
แต่ว่าวันนี้แฟนๆก็คือแบบว่าแต่งชุดมาเตรียมคริสต์มาสปาร์ตี้มากเลยเห็น
โอ้ยอันนี้
ใช
แล้วเป็นยังไง
เซอร์ไพรส์
่ครับ
เซอร์ไพรส์มากเพราะว่า
โอ
เห็นตอน fansign แบบว่าทุกคนแต่งตัวกันเต็มมากบางคนก็เอาไฟมาพันตัว
้ อืมมีบางคนมีไฟมีห
ไม่กลัวไฟชู่อต
มี <laughs>
บางคนก็ มีหมวกที่เป็นกางเกงเออก็น่ารักดีรู้สึกว่าเออเรารู้สึก
อืมน่ารักดีครับ
enjoy กับการที่แฟนๆแบบแต่งเข้าธีมอะไรอย่างเงี้ยใช่
ใช่ชอบครับเวลาทุกคนแต่งแบบเป็นธีมเดียวกันเหมือนมาด้วยกันนะครับ
แล้ววันนี้ใครจะเป็นซานตาคลอสป่ะคะเนี่ยเออ
เออมีไหมของเราทั้งคู่พี่ซีหรือหนูดี
เป็นซานตาคลอสเหรอฮะ
วันนี้ใครเป็นซานตาคลอสเหรอครับ
ซานตาคลอส
วันนี้
วันนี้แฟนๆน่าจะต้องเป็นซานตาคลอสแล้ว
ใช่ เห็นแฟนๆเป็นซานตาคลอสอยู่มีคนแต่งตัวเป็นซานตาคลอสเหมือนกันนะฮะ
<laughs>
แล้วนุ่นนิวอยากได้ซานตาคลอสส่วนตัวไหมเอ่ย
อ๋อมีอยู่แล้วครับ
อุ้ยใครอะคะ
อุ้ยใครอ่ะที่ไม่รู้เลยเนี่ย
ไม่รู้เลยอะใครดีอะ
ใครอ่ะ
ใครอ่ะ
ขอของขวัญหน่อยซานตาคลอส
เออ เออ
ให้เฮียเป็นก็ได้ครับ
อ่ะผูกโบเลยคือ
เออ
ซานตาคลอสหนุ่มเหรอ
อยาก ได้ไหมพี่ซี
อะไรนะฮะ
ได้แหละ
ซานตาคลอสอยู่แล้วเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าซานตาคลอสเป็นคนให้ของขวัญอยู่แล้วก็เพิ่งบอกหนูไปว่าปีนี้หนู
ให้ของขวัญ
อืม
เป็นของขวัญไง
อืม
แต่วันนี้เราจะมอบของขวัญให้แฟนๆครับผมใช่
อืม
อืมที่จริงปกติเรามีของขวัญไหมวันคริสต์มาสปีนี้จะมีช็อปอะไรซื้ออะไรให้กันไหมครับมีคิดไหมเอ่ย
จริงๆเรามองว่ามันก็คือ อันเดียวกันกับของขวัญปีใหม่ครับผมใช่
อืม
แต่ถ้าหนูจะให้แบบแยกก็ไม่ติด
ใช่ครับ
เออ
อันเดียวก็พอแล้วครับ
เออ
ปาร์ตี้กับ The Face Shop เนี่ยวันนี้ถือว่าแบบว่ายิ่ง ใหญ่มากๆเลย เหมือนกับเป็นการ pre อะไรก่อนไหมคะแบบก่อนปีใหม่ใดๆอะไรเงี้ยปาร์ตี้วันเนี้ยค่ะ
อืม
จริงๆนี่
เพราะเดี๋ยวเราจะมีงานกันต่ออีกเนาะสำหรับ
เออ
ใช่ใช่จริงๆมี Net Gem ด้วยครับผมก็มีโปรเจกต์ในปีหน้าที่ยังอุบไว้ก่อนครับผมจริงๆทาง The Face Shop แล้วก็ทางเราก็รู้สึกว่าเหมือนเป็นการตอบแทนที่ทุกคนแบบสนับสนุนแล้วก็ support ซีนุนิว The Face Shop Net Gem ครับผมใช่
ใช่ครับแล้วก็เหมือนได้มาปาร์ตี้เล็กๆก็ไม่เล็กครับปาร์ตี้ก่อน
ไม่เล็กนะ
ได้อยู่นะ
ที่จะ
<laughs> ไม่เล็กนะวี
วิ ไม่เล็กนะวิ
<laughs> เล็กไม่ใหญ่แน่เลย
ไม่ใหญ่แน่นะวี
ก็ปาร์ตี้ก่อนที่จะขึ้นปีใหม่ครับอีกอาทิตย์หนึ่งก็จะปีใหม่แล้วใช่แล้วก็มามีความสุขด้วยกันกับมินิคอนเสิร์ตครับ
ใช่แต่ครั้งนี้เรามาแบบมีธีมแล้วหนูมันเป็นแบบคริสต์มาสปกติเราแบบคอนเสิร์ตแบบเออนู่นนี่นั่นแต่วันนี้มันแบบมีธีม
ใช่ครับ
ต้องถามก่อนว่าเรามีงานกันทุกวันไงเมื่อวานก็ดึกแล้วแล้ววันนี้มาแต่เช้าอีกเหนื่อยบ้างไหมเอ่ยสองคน
เออวันนี้ก็แต่เช้า
อืม
เหนื่อยไหมเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแต่เรารู้สึกว่าเราได้เจอแบบแฟนๆแบบว่าแบบมากหน้าหลายตาแล้วก็แฟนคลับที่เยอะขึ้นอะไรเงี้ยมันก็เหมือนเป็นการ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเราไม่ได้เหนื่อยกันแบบว่าทุกเดือนแล้วก็ทุกวันอ่ะ ถ้าเหนื่อยติดกันมันจะเป็นอะไรเหมือนแบบเราเจอหลายคนอะไรเงี้ยมันเหมือนเอาแบบแรงกำลังใจเมื่อกี้ก็ fansign แบบก็ได้รู้จักคนอื่นมากขึ้นหรือคนมากหน้าหลายตามากขึ้นที่มาคุยด้วยอะไรเงี้ย
ใช่ แล้วทุกคนก็จะบอกว่าสู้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 ๆตลอดเลยครับเป็นกำลังใจให้นะ
บางคนก็แอบงงหนูแบบว่าเดินมาแบบว่าตื่นเต้นตัวสั่น นึกว่าไม่ได้เจอ
หนาว
หนาว
อ๋อ
หนาว
หนูก็นะ
ตอนนี้ก็ห้องเนี้ยอุ่นที่สุด
เอ้า
นั่งกันมือ
แล้ว
อาจจะ
สั่นเมื่อกี้
เป็นธีมให้เข้ากับหน้าหนาวหรือเปล่าบรรยากาศอะไรอย่าง
อืม
อ๋อจะได้เข้ากัน
นี้
คริสต์มาสปาร์ตี้
ครับ
แล้วอย่างนิว
ใช่
คริสต์มาสปาร์ตี้
เนี่ยคือปีนี้น่าจะเป็นคริสต์มาสที่แบบเราเจอผู้คนเยอะมากที่สุดเลยหรือเปล่าคะสำหรับคริสต์มาสปีใหม่
อืมน่าจะใช่ครับเพราะว่าปีที่แล้วก็ปีที่แล้วทำอะไรนะ
หนูทำหน้ามูจูไม่มีอะไร
เอา ปีที่แล้วก็ อยู่ไหนอ่ะ
เจอคนเยอะขนาดไหนไม่รู้ปีที่แล้วกับปีนี้ไม่เจอเลย
ไม่ครับ ไม่อืมใช่ครับปีนี้เจอเยอะที่สุดแล้วล่ะครับในน่าจะในชีวิตด้วยครับ
จริงในชีวิตแล้วฮะ
ใช่ครับ
อ่ะพี่ถามเรื่องรางวัลหน่อยเมื่อวานกวาดกันไปเยอะไปชื่นชมอะไรยังไงบ้างไหมครับ
อืมก็
ตอนนี้ไปวางตั้งเอาไว้ที่ไหน
เออไปวางไว้ตรงไหนบางคนไปวางในตู้กับข้าวห้องครัวเรามีไหมเรามีเป็นแบบตรงนั้นอะไรอย่างไหมไม่ทีมันเป็นเพชรไง เออ
จริงๆก็เขาเรียกว่าอะไรมันวางไม่พอเอาจริงอะแล้วก็แบบ
โอ้
ส่วนใหญ่จะอยู่บ้านพี่ออฟเนาะเรารวมบ้านพี่ออฟแล้วก็ มีครั้งหนึ่งที่เดินผ่านแล้วแบบ ไม่คิดไม่ฝันว่าเออแบบมันดี work หรือว่าตัวเด็กๆหรือตัวพี่ออฟเองจะได้แบบรางวัลเยอะขนาดนี้แบบว่าหลายรายการตัวหนูด้วยตัวหลายคนด้วยอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ใช่เหมือนตั้งเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะพิพิธภัณฑ์
เอาพิพิธภัณฑ์ถ้วยรางวัล
เออ
ถ้วยรางวัล
เยอะขนาดนั้นเลยเออ
แต่ก็
T-Pop หนูก็เยอะแล้วอะ
ของหนูอ่ะ
เยอะครับแต่ก็เหมือนเป็นรางวัลให้ที่แบบพวกเราก็พยายามแล้วก็สู้ด้วยกันมาตั้งแต่แรกๆเลยครับนี่แหละครับแล้วก็เป็นรางวัลให้แฟนๆด้วยเพราะว่าแฟนๆก็คือโหวตให้ตลอดเลยครับจริงๆก็ เกรงใจเหมือนกันครับแต่ถ้าทุกคนอยากจะโหวตให้เราหรือว่าเต็มใจโหวตให้เราก็ยินดีครับแล้วก็เอารางวัลนี้มาฝากทุกคน
ใช่อยากเขาอยากให้เราได้รางวัล แต่มันก็เป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไรเราพอมองเห็นก็เหมือนเป็นเครื่องสติเตือนใจอย่างหนึ่งเหมือนกันว่า
อืม
เออไปสู้ต่อแล้วก็ต้องพัฒนาต่อไป
อืม
ปีหน้าก็คือเตรียมตัวรับอะไรไหมเพราะว่าซีรีส์ละครอะไรก็จะมากันอีกค่อนข้าง
เอา รับอะไรไหมโอ้ก็
มีอีกรางวัลก็หลายเวทีปีหน้าเตรียมจัดกันอะไรเงี้ยซีนุนิว
อืม
อุ้ยฉันไม่ได้นึกถึงรางวัลปีหน้า <laughs> จริงๆ
<laughs> เดี๋ยว
ถ้าส่วนตัวนึกถึง มันเหมือนการเริ่มต้นใหม่อะครับผมเพราะว่าเรามองทุกผลงานมันเป็นการเรียนรู้ใหม่หมดเลยอะไรเงี้ยครับผมใช่สิ่งที่เหมือนเดิมก็คือรู้จักกันแล้ว
อืม
อือหือ
อืม
รู้จักกันเหมือนเดิมไง
อ่า
รู้จักกันเหมือนเดิม
อ่ะเดี๋ยวถามหน่อยเมื่อวานนี้มีพี่ซีหลุดโป๊ะอะไรหรือเปล่าวันอ่ะออนนิ่งหงนิ่งเฮียภาคพิเศษ
เออ นิ่งเฮียภาคพิเศษ
อันนั้นที่พูดมาคือวันนั้นจริงหรือเปล่าหรือยังไงเอ่ย
ออนวันนั้นจริงครับผม6
อืม
วันนั้นจริง
มกรา
ครับ
ใช่ นะ
อันนี้คือประกาศแบบว่าชัวร์
ประกาศยังคะประกาศ
อ๋ออันนี้ประกา
แล้วเนาะว่า6 มกรา
ศแล้ว
ใช่ครับ
อ๋อ
ครับ
ผมแต่อาจจะมีกิจกรรมพิเศษหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันว่า
ประกาศแล้ว
อืม
จะมีหรือเปล่า
แสดงว่าคือจริงๆแล้วแบบ งานของเราไม่ได้จบกันแค่ปีนี้แน่นอนปีหน้าก็คือตั้งแต่ต้นปีก็คือจุกๆแน่นๆตลอดแน่นอนใช่ไหม
อืม มีตลอดแน่นอนครับใช่มีตั้งแต่
มีถึงไหนอ่ะ
นิ่งเฮีย
ก็มีเรื่อยๆครับก็มีทั้งเดี๋ยวมีทั้งนิ่งเฮียมีทั้ง Survivor เดี๋ยวมีข้ามฟ้าเคียงเธอด้วย
ข้ามฟ้าด้วยใช่ไหม
ใช่เต็มไปหมดเลย
ครับ ใช่แล้วก็มีอย่างอื่นอีกครับทั้งปีเลยครับไม่เหงาแน่นอนทุกคน
แล้วอย่างข้ามฟ้าเคียงเธออันนี้คือถึงไหนยังไงบ้างแล้วคะเนี่ย
กี่เปอร์เซ็นต์แล้วลูก
ผมเหมือนตอนนี้จริงๆยังไม่ค่อยได้เริ่มเท่าไหร่เลยครับใช่เพราะว่าน่าจะ
อืม หมายถึงน่าจะ part เบื้องหลังเริ่มแล้วแต่นักแสดงยังไม่ได้เริ่มขนาดนั้น
อืมนักแสดงใช่ครับ
ใช่
เรา ก็ปีหน้าอีกไม่นานนะครับเดี๋ยวก็ใกล้จะเริ่มแล้วล่ะครับเพราะว่าน่าต้องใช้เวลาเตรียมตัวเยอะพอสมควรเลยครับอยากจะทำการบ้านเยอะๆด้วยครับ
ปีนี้ที่ได้แบบว่าดูมันดีแบบโอ้โห รางวัลเยอะมากปีหน้านี่คือต้องจัดใหญ่ทุกเรื่องเลยหรือเปล่าคะเนี่ย
ต้องถามพี่ออฟแล้วแหละต้องถามผู้จัดแต่คิดว่าพี่ออฟก็เป็นคนจัดเต็มอยู่แล้วเขาลงทุนหรือว่าทำสิ่งนี้รู้สึกว่ามันเป็นการเหมือน เคยคุยกับเขาว่ามันเป็นการตอบแทนแฟนคลับแล้วก็ตอบแทนแบบทุกคนที่ได้แบบมาร่วมงานบางทีก็บางอย่างที่ไม่ได้คิดเงินอะไรเงี้ยครับผม
พี่ซีถามหน่อยแฟนๆชอบแซวว่าพี่ซีชอบแบบบอกรักน้องออกสื่อ
เออ อืมเมื่อ
เออรู้สึกยังไงบ้างเออ
คืน
รู้สึกยัง
มีม
ก็ มันผิดเหรอฮะ
ไม่ไม่ไม่
ไม่พี
<laughs> ไม่ผิด
ไม่
มันน่ารัก
รู้สึกยังไงหรอ
อืม
ไม่ได้รู้สึกอะไรก็พูดตาม feel อ่ะก็ตอนนั้นมันรู้สึกอยากพูดก็พูดอะไรเงี้ยถ้าถามว่าแซวไหมก็มีเขินบ้างอะไรเงี้ย ใช่
ครับ
แล้วหนูเคยแบบบอกรักพี่ซีแบบเออผ่านกล้องผ่านนี้ไหมหรือว่าเอ๊ะพี่อยากได้ยินนะทำยังไงนะ
มี
ไม่เป็นไรหนูเดี๋ยวเดินออกห้องไปค่อยบอกเฮีย
เอาเหรอ เก่ง
ถ้าบอกไม่บอกตรงนี้หรอกครับ
อ๋อ
<laughs> บอกกันแค่สองคนครับ
บอก
มันหนูปลุกอะไรกิน
ไม่บอกครับ
เออแต่ก็รักนั่นแหละเนาะรักพี่ซีเนี่ยเนาะ
ใช่ครับ อุ้ยเหมือนจะหลอกให้พูดเลย
โอ้เอาเหรอ
<laughs> แต่รักอยู่แล้วครับ
อ่
เอาเมื่อกี้หนูเพิ่งอยู่แล้วจะไม่บอกไง
บอกก็ได้ บอกก็ได้ก็เหมือนจะโดนหลอกให้พูดเลย
หลบก่อนจะได้แหม ลูกหลบก่อนจะได้
ใช่รู้สึกก็บอกไม่ผิดหรอก
รักครับ
เออ
ปีนี้มีคนควง ข้ามปีไปแล้ว
อืม
ใช่ไหมคะปีนี้เรามีคู่ควงคู่กันข้ามปีไปด้วยกัน
โอ้ผู้ข้ามปีก็เขาดาวด้วยกัน
อ๋อใช่ใช่เขาดาวครับที่นี่ไง
ใช่ครับ
<laughs> ที่เนี่ย
ที่นี่เลยครับ
เวทีอยู่ข้างหน้าครับผมสามย่านมิตรทาวน์ครับ
เออ
อืม
นุนิว เขาดาวน์ปีแรกด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับเขาดาวน์เป็นปีแรกที่ได้เขาดาวน์กับแฟนคลับด้วยครับ
กับ
ใช่ครับ
ใช่ที่แบบว่าพร้อมกับเฮียแล้วก็พร้อมกับแฟนๆด้วย
อืม
ใช่ก็เป็นปีที่พิเศษที่30
ใช่วันนั้น อืม
ปีไม่เคยทำแบบนี้ฮะเพราะว่าปกติกลับบ้าน
กลับมา
ใช่ปีนี้ก็พี่ออฟถามเลยว่าจะทำไหมเรารู้สึกว่าก็เป็นปีที่รู้สึกอยากทำแล้วก็ทำกับหนูด้วยแล้วก็มีหลายคนด้วยซนๆซันไซนุด้วยอย่างเงี้ยรู้สึกมันน่าจะเป็นปีอะไรที่แปลกใหม่ดีปีหน้าอาจจะแบบสวดมนต์ข้ามปีครับยังไม่เคยทำหนูสนใจสวดมนต์ข้ามปีไหม
อืม สวดมนต์ได้หมดเลยครับทำอะไรก็ได้
เออสวดมนต์ข้ามปี
แสดงว่า moment คู่ของซีนุนิวเราก็จะได้เห็นแบบ ช่วงข้ามปีแบบ5 4 3 2 celebrate เลย
ใช่นะน่า
เออ
ใช่ครับ
จะ มั้ง
วันนั้นก็น่าก็อยู่นั้นเที่ยงคืนเลย
จริงๆมีศิลปินมากมายเลยครับตามวันเลย
จะง่วงไหมคะแบบ ต้องข้ามเที่ยงคืนเนี่ยจะง่วงก่อนไหม
โอ้
ง่วง
ง่วงไหม
ง่วง
ปกติก็นอนหลังเที่ยงคืน
อ๋อใช่ครับปกติใช้ชีวิตกลางคืนครับ
ใช่
กลางคืนเนาะ
time zone ยุโรป
เป็นไลฟ์แบบดึกมากอ่ะ
โอเคนะ
โอเคเนาะฝากหน่อยครับ
อ่ะฝากอะค่ะ ฝากพวกเราข้ามปีไปด้วยกันค่ะ
พวกเราข้ามปี
ครับก็ฝากพวกเราด้วยนะครับตอนนี้ก็ใกล้จะจบปี 2565 แล้วใกล้จะ 2566 แล้วเราก็ยังอยากให้ทุกคนอยู่กับเราข้ามปีด้วยนะครับแล้วก็หนูก็จะอยู่กับเฮียข้ามปีแบบนี้ไปอีกหลายๆปีเลย
เย่ก็
เย่
อยู่กันไปข้ามปีข้ามฟ้าไปเลยนะครับอย่างตามชื่อเรื่องฮะข้ามปีข้ามฟ้าเคียงเธอนะครับผมก็อยู่กันไปแบบนานๆนะครับผมส่วนเราก็จะทำพัฒนาตัวเองในฝีมือในการแสดงไม่ว่าจะเป็นในเรื่องร้องเพลงของหนูด้วยหรือต่างๆนะครับผมก็จะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นนะครับผมให้ทุกคนได้แบบเสพผลงานอย่างมีความสุขแล้วก็ อยู่กันไปแบบมีความสุขไปนานๆใช่ครับผม
ใช่ครับปีหน้าก็โปรเจกต์เยอะแยะเลยฝากทุกคนด้วยนะ
อ่ะไหนๆ Christmas Eve แล้วแบบว่าขอแบบว่าร้องเพลงคริสต์มาสให้แฟนๆปิดท้ายนิดนึงได้ไหมคะ
เออมาได้
คริสต์มาส
ขอเนื้อก่อนได้ไหม
เพลงไหนดีครับมีหลายคริสต์มาสมากเลยครับ
หนูร้องเป็นเฮียร้องไม่เป็นสิ
เววิ อะไรนะ
ฟังหนูร้องฟังหนูร้องแล้วกัน
วีวิ เอ๊ะต้นเสียงไหม
ก็ได้ครับ
หรือว่าเราร้องกันทุกคนเลยไหม
เฮ้ยไม่เอาค่ะอย่าเลย
เอ้ย <laughs> จอยเธอเปิดเธอก็ต้องแบบว่า
โอ้ยคริสต์มาสไหนดีเฮียมันมีตั้งหลายคริสต์มาส
มา Jingle Bell ก็ได้ลูกอ่ะ
อา Jingle Bell น่ารักน่ารักเร็วๆอ่ะ
Jingle Bell Jingle อ๋อ
โอเค ไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่าฮะ
เอาเนี่ยพี่ขึ้นได้แล้วเนี่ย
โอเค
แต่ไม่รู้เนื้อเหมือนกันนะครับหนึ่งสองถ้าไม่รู้ก็ตื้อดื้อดื้อไปแล้วกัน
สะ
อ่าโอเคได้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  ให้เราสี่ลูก
หรือว่าเพลง
มาจิกอันอีกจริงหนึ่งสิ
อ๋ออ๋อ
อ้าวหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
จริงอ่ะ
หนึ่งสองสาม
อ่าโอเค
สองสาม
Jingle bell Jingle bell Jingle
Jingle bell Jingle bell Jingle all the way
เฮ้
เฮ้
อ้า
Jingle
ว
เฮ้
เราร้องไม่ถูกเราถูกคำเดียว
จำเนื้อไม่ได้ครับ
จำเนื้อไม่ได้
นี่แหละได้แล้วได้แล้วเดี๋ยว
ได้ก็ Jingle Bell ครับ
เป็นนี้แล้ว
ได้ Jingle Bell
ติ๊กตอกต้องรับรู้แล้วหนึ่ง ลองติ๊กตอก
อะไรนะฮะ
นะครับ
ครับ โอ้
อ๋อไว้พรปีใหม่
อวยพรให้กับแฟน
ครับผม
อ่ะ พูดไปเลยใช่ไหม เอาใครนะคะอ่ะ5
ๆอืม
4 3 2อ่ะซีนุนิวอวยพรปีใหม่ให้กับแฟนคลับหน่อยครับแฟนๆหน่อย
ครับก็รวบเลยละกันครับ ทั้ง Merry Christmas แล้วก็ Happy New Year ทุกคนด้วยนะครับ ทั้งโซนโซนนานานุแล้วก็มันมีซันชัยทุกคนเลยครับ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขไปกับพวกเราข้ามปีเลยนะครับ แล้วก็หวังว่าปีเราต่อไปไม่ว่าจะเป็นอีกสัก 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ทุกคนก็จะยังข้ามปีไปกับพวกเราแบบนี้นะครับขอให้ปีหน้าทุกคนมีความสุขมากๆด้วย
ครับผมก็ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะแล้วก็อะไรที่ยังไม่ได้ทำหรืออยากทำก็ขอให้ได้ทำแล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับผมยังไงก็มีความสุขกับ ตัวเองมากๆแล้วก็มีความสุขกับซีนุนิวแล้วก็เป็น passion ให้กันเป็นรอยยิ้มให้กันต่อไปเรื่อยๆนานๆนะครับ
Happy New Year ครับ
Happy New Year ครับผมปีกระต่ายใช่ไหมหนู
ขอบคุณค่ะ
ใช่ปีกระต่าย
กระตุยกระตุย
อ่ะ insert หน่อย insert นะ
insert ครับ ดูยังไม่หายหนาวเลย
ครับ ยังเย็นอยู่เลย
เดี๋ยวมาอยู่ตรงนี้หน่อย